คนราศีธนูตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะคะ แนวโน้มดวงชะตาจะเป็นเช่นไร ไปฟังกันเลยค่ะ การงานเนี่ยยังถือว่ามีความราบรื่นนะคะ แม้จะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้าง คุณก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ ลองวางแผนแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ แล้วก็ปรับวิธีคิดวิธีทำในเรื่องของการสื่อสาร จะเป็นผลดีกับคุณมากขึ้นค่ะ มันจะทำให้งานของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้า ได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียง ในเรื่องของการเงินคุณมีโอกาสได้โชคฟลุกๆจากกิจที่คุณกระทำค่ะ คุณควรรอบคอบในการจัดการเรื่องการเงินสักนิดนึงนะคะ อย่าอยู่นิ่งค่ะ นอกจากนั้นคุณก็ยังมีโชคจากการเดินทางอีกด้วยสำหรับเรื่องความรักคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจ ลองคบหาดูใจแล้วก็คุยสนุกๆกันไปดีกว่า คนมีคู่ก็ระวังปัญหาความขัดแย้ง นิ่งๆเข้าไว้ค่ะ อย่าไปต่อปากต่อคำนะ เดี๋ยวปัญหาต่างๆมันก็จะผ่านไปค่ะ ด้านสุขภาพระวังเรื่องช่องปากช่องคอ ระวังเรื่องการกินนะคะ ชาวราศีธนูท่านใดที่ฟังคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะ และสำหรับใครที่มาฟังอาจารย์ขันเป็นครั้งแรก อาจารย์ขันทำคลิปดวงรายสัปดาห์อยู่เสมอๆค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องให้หน่อยนะคะ